สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ออกมาข้างนอกนะคะ มานั่งดูรถข้างนอกค่ะ รถกระเช้านะคะทุกคน รถให้เช่านะคะ รถกระเช้า บริษัทรถนะคะ ตรงนี้ก็ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ปั๊มน้ำมันนะคะ อันนี้ที่รอรถบัสนะคะทุกคน นี่ เขาก็กั้นอย่างดีเลยนะคะ Waiting for bus. See, it's nice. Looking outside. โอ้ ลมแรงมาก A lot of wind. Thank you. เราก็นั่งในนี้ได้นะคะทุกคน นั่งในนี้สิ See, we can sit there looking at pizza. มีปั๊มน้ำมัน ปั๊มใหญ่ รถบัสไปแล้ว ดูกา นกเยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ ตรงต้นไม้ นกเยอะมากเลย ช่างเอ่อ เขาเรียกนกอะไรนะ นก นกอีกา แล้วก็ เอ่อ นกอะไรนะ ที่อยู่แถววัดนะ จำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่นกเขา นกพิราบ นกพิราบ เยอะมากเลย จะซูมให้ดู ดูบรรยากาศถนน รถวิ่งไปวิ่งมา นะคะ เยอะมากเลยนก เขาก็ว่าค่อยมานั่งทำอะไร <laughs> ขี้เกียจอยู่ที่ทำงาน หัวหน้าชอบแซว <laughs> ชมบรรยากาศรถวิ่งไปวิ่งมาค่ะ พักเที่ยงเช่นเคยนะคะ พักเที่ยง พักเที่ยง รถบัสเพิ่งวิ่งผ่านนะคะ <laughs> เขาเห็นเราใส่หมวก ใส่หมวกที่ทำงานออกมา ชมรถวิ่งผ่านไปผ่านมา อุ้ยนกเยอะมาก อันนี้ก็เป็นเวลารถบัสนะคะนี่ แล้วก็จะมีให้ดูว่ามากี่โมงกี่โมง ตัวเล็กมาก ตัวเล็กมาก แดดออกนะคะ วันนี้แดดออก อ้าว เมื่อเช้าแดดไม่ออก วันนี้แดดออก แต่ลมแรงค่ะทุกคนดูใบไม้ ลมแรง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ Thank you to everyone for support my channel. Thank you so much. Just walking outside and from factory. แถวเนี้ยเห็ดเยอะ ถ้าหน้าร้อน หาดูเห็ด รถกระเช้า มาเดินหนาวๆด้วยกันไหมคะ นี่อะไรอ่ะ โอ้นึกคิดว่าเห็ด แดดออก ไม่อยากไปไลฟ์ตรงที่ทำงาน เพราะว่าเบื่อหัวหน้างาน ชอบพูด แกไม่ว่าแต่แกชอบพูด ดูค่ะนกเยอะมาก เฮ้ย คนมาเอาผ้ารถมาเอา เอ้า ทำไมเขาเอามาทิ้งนี่ ทำไมมันหล่นมา รถมาเอาผ้านะคะ เสื้อผ้าทำงาน อาทิตย์เขาจะมาเอาวันศุกร์ มาเอาทุกวันศุกร์ กูวีแกน เสาร์อาทิตย์แล้วนะคะ ได้หยุดอีกแล้วค่ะ อ๋อ ถอยหลัง อ๋อ เดินหน้า อ๋อ ดีจังไม่มีคนลงมา พาเดินเที่ยว เมื่อกี้เดินออกไปข้างนอกมา วันนี้มาจอด จอดอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก็จะยืน ชมบรรยากาศไปค่ะทุกคน Thank you to everyone.
Thank you. Thank you to everyone. Thank you so much.
Sunshine, very nice. ขอบคุณนะคะที่มาจอดให้ ขอบคุณมากๆค่ะ อีกสองนาทีนะคะ Two minutes. Thank you to everyone. ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ลมแรง บรรยากาศ ท้องฟ้าไม่โปร่งใสเลย I hope everyone have a good day. Very, very nice day. ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ Thank you so much for support my channel. สวัสดีค่ะ แอดลงแล้วนะคะ ทำงานทำงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สวัสดีค่ะทุกคน Thank you so much. บ๊ายบายค่ะ